เสียงครับ โอเคครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้เรามาลงพื้นที่กรุงเทพตอนเหนือนะครับ ก็ลงพื้นที่ดอนเมือง แล้วก็ไปสายไหมนิดหน่อย แล้วก็มาบางเขนนะครับ ตอนเช้า
พี่ก็รู้จักพี่ชัชชาติมาครึ่งชีวิตพอดีนะ แล้วก็ทำงานด้วยกันในหลายเวทีนะคะ สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้เลยแบบไม่เคยเปลี่ยนแปลงของแกเลยก็คือว่าแกไม่ได้เริ่มต้นจากการคิดเองว่าปัญหาคนแก้ยังไงแกมักจะเริ่มต้นจากการที่ทำตัวเองให้เข้าใจปัญหาและฟังปัญหาให้ดีก่อน เราก็จะได้หาทางแก้ที่ดีที่สุด
ไปครับอาจารย์
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับอาจารย์วันนี้
เราอยู่ชุมชนคลองเตยก็ยังมีพลังเหลือ ก็เลยขอมาแจกใบปลิวต่อ
ตอนที่พี่ชาติชวนตอนแรกเนี่ยค่ะก็แบบรู้สึกดีใจที่พี่ชาติเนี่ยมีความคิดที่อยากจะมาทำงานเพื่อกรุงเทพนะคะเพราะว่าจากที่รู้จักแกมาครึ่งชีวิตเนี่ยเราจะหาผู้นำที่ใส่ใจแล้วก็อยากจะแก้ปัญหาจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ง่ายนักแล้วก็พี่ชาติเป็นคนหนึ่งเลยค่ะที่เป็นคนที่ทำตรงนั้นได้ดี จริงๆพี่ชาติชวนก็ตั้งแต่ตอนแกเปิดตัวเนาะประมาณสักสองปีใช่ไหมคะตอนที่ตัดสินใจมาทำจริงๆเนี่ยก็อาจจะประมาณสัก เจ็ดแปด เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ตอนเกิดโควิดแรงๆคือตอนนั้นเนี่ยแกชวนไปแจกของแล้วก็ตอนไปแจกของด้วยกันเนี่ยค่ะพี่ก็ถามเนาะถามคนที่ได้รับบอกว่าเนี่ยถุงเนี้ยจะช่วยป้าได้ได้เท่าไหร่ป้าก็ป้าเขาก็ตอบพี่ว่าก็น่าจะช่วยได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วพี่ก็ถามต่อว่าหลังจากนั้นทำยังไง คำตอบของป้าก็บอกว่า คงจะหวังว่าจะมีคนมาให้ถุงต่อไป มันก็เลยทำให้พี่รู้สึกกระตุ้นในใจมากเลยนะคะว่าไม่ว่าพี่จะพยายามมากขนาดไหนก็ตามเนี่ยหรือจะให้เยอะขนาดไหนก็ตามเนี่ยพี่ก็ทำได้แค่การให้นะพี่ก็จะไม่เคยได้มีโอกาสที่จะช่วยในการที่จะแก้มันจริงๆแต่ถ้าเราต้องการจะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุของเรื่องจริงๆเนี่ยพี่ว่าเราก็ต้องมาอยู่ในฝั่งที่เป็นคนที่ปกครองเมืองจริงๆอะค่ะถึงจะได้มีโอกาสในการที่จะช่วยแก้สิ่งนั้น กรุงเทพเนี่ยมีปัญหาเยอะแยะเลยนะคะแต่ถ้าเราไม่มีหลักยึดแน่นๆเนี่ยบางทีเราจะเดินไปโดยที่เราไม่รู้ว่าเราเดินไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไรอะค่ะดังนั้นเราก็ตั้งหลักก่อนว่าเราต้องการทำกรุงเทพให้น่าอยู่สำหรับคนทุกคน เราไปหาผู้รู้เกือบทุกด้านเลยค่ะของปัญหาที่มีเราก็รับฟังเขาเพื่อตัดสินใจร่วมกันทุกอันว่านโยบายที่เราคิดว่าจะมาแก้ปัญหารวมๆของกรุงเทพเนี่ยจะมีอะไรบ้างแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยพี่คิดว่าเราแบบ เรายอมรับความจริงเพียงพอที่จะบอกว่า นโยบายมันต้องเยอะแล้วเราก็ยอมรับความจริงเพียงพอที่จะบอกว่าคนทุกคนที่เห็นนโยบายนี้ feedback เรานะแล้วเราเองเนี่ยยินดีที่จะรับฟังแล้วก็ยินดีที่จะแก้ไขที่พยายามบอกทุกคนว่าเราพยายามอย่างดีที่สุดในการเข้าใจปัญหาในการหาที่มาของความรู้เพื่อการแก้ปัญหาแล้วเราเองก็ยังอยากอยากจะรับฟังเพิ่มเติมตลอดเวลาว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรอีกที่เราทำได้ดีกว่าที่เราคิดอยู่ เรามีโจทย์เป็นเมืองเราก็คิดว่าทำยังไงให้เมืองกรุงเทพของพวกเราทุกคนเนี่ยเมืองที่พี่เกิดเมืองที่ลูกพี่ก็เกิดเมืองที่พี่ก็คิดว่าหลานพี่ก็คงจะเกิดที่นี่ต่อไปเนี่ยทำยังไงให้เมืองนี้มันดีขึ้น
สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมชัชชาติ สิทธิพันธุ์นะครับ ผู้สมัครผู้ว่ากทมหมายเลขแปดนะครับ
อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวกรุงเทพทุกคนนะคะ ออกมาเลือกตั้งผู้ว่ากทมในวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะคะ เรามาเลือกพี่ชัชชาติเป็นผู้ว่ากทมด้วยกันนะคะ เบอร์ แปด ยุ้ยว่าถ้าเราไม่ได้เลือกคราวนี้เนี่ยยุ้ยก็ไม่รู้อีกเหมือนกันนะคะ ว่าเราจะมีโอกาสเมื่อไหร่อีกไหมที่จะมีผู้สมัครเนี่ยที่เป็นคนที่ใส่ใจ แล้วก็มีใจรักที่อยากจะแก้ปัญหาให้คนกรุงเทพจริงๆเนี่ย มากเท่าที่พี่ชัชชาติเป็นนะคะ